โอ๊ย ตึงจัง ก้มแตะเท้าไม่ถึงสักที ตึงทั้งขา ตึงทั้งหลัง ทำยังไงไปดู ท่าที่หนึ่งให้นั่งชันเข่าเหยียดขาข้างหนึ่งไปทางด้านหน้า แล้วค่อยๆก้มตัวไปแตะปลายเท้า ให้รู้สึกตึงหลังต้นขาและน่องค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ท่าที่สองให้นั่งเหยียดขากระดกข้อเท้าขึ้น ชูมือขึ้นแล้วค่อยๆโน้มตัวไปที่ปลายเท้าค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ท่าที่สามให้นอนชันเข่าใช้มือผสานกันไว้ที่ต้นขาหรือหลังข้อพับ งอข้อสะโพกประมาณ เก้าสิบ องศา ค่อยๆกระดกข้อเท้าแล้วเตะขาขึ้นตรงๆ จะรู้สึกตึงหลังขาค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ท่าที่สี่ให้ยืนบนขอบบันได เลื่อนเท้ามาทางด้านหลังให้ปลายเท้าอยู่ตรงขอบบันได แล้วค่อยๆหย่อนส้นเท้าลงให้รู้สึกตึงน่องค้างไว้ ยี่สิบ วินาที เย้ ก้มได้สุดแล้ว หากใครมีอาการปวดตึงขา ปวดน่องแนะนำเข้ามาที่